เมื่ออามานะห์ของผู้คนนั้น มันสูญหายแล้วมันหมดกันแล้ว ไม่ค่อยรักษาอามานะห์บางทีอามานะห์นี่ก็ได้ตำแหน่งมาเนี่ยงานภาระหน้าที่ที่ทำก็ทำแบบ เอาหน้าโฉบๆไปเท่านั้นแหละจริงๆแล้วเบื้องลึกเบื้องหลังต้องการผลประโยชน์ อามานะห์ที่จะรักษาผลประโยชน์ทางสังคมไม่ใช่เป็นการขนขวายเรื่องอำนาจตำแหน่งเพื่อให้มีผลประโยชน์ตามหลังนี่แปลว่าอามานะห์นั้นขาดไปแล้วเมื่อ ภาระหน้าที่ มันไปอยู่กับคนที่ไม่ใช่ คนที่เหมาะสม เป็น ที่ไม่ได้รักษาหน้าที่ของการนำละหมาด นะ เป็นพ่อบ้าน ที่ไม่ได้ดูแลครอบครัว เจ้าหน้าที่ทางบ้านเมืองในการ ดูแลประชาชนก็ดูแลด้วยกับตำแหน่งที่ได้มาแต่ว่าเบื้องหลังคือการกอบโกยผลประโยชน์